เอายัง
เอายัง
เอายังคิดว่าจะรับกันได้ไหมโยนสกุชชี่จากตึก ยี่สิบห้า ชั้นลงไปอ่ะพ่อจะต้อง
เย้
โยนลงไปให้แม่ปูเป้รับ ดูซิว่าจะรับได้หรือไม่ได้ ช่องไหนรับไม่ได้ แพ้
จับกล้องดีๆนะ
ยืดไปเลยยืดไปเลย โอ
โอ้
ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า นะครับผม เราจะเดินลงบันไดไปถึงชั้นหนึ่ง
พอค่ะพอ
พ่อนี่อยากจะถีบพี่เฟิร์นตกน้ำเลยฮะ
โอ้ยอยากขนาดนั้นเลยค่ะ เขากำลังยืนโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเราปล่อยให้โดนหัวเขาดีไหมพี่
โอ้ลมมันมาลมมันมาทางนี้
ลมมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวให้สัญญาณนะแล้วก็แล้วก็เตรียมตัวรับนะ หนึ่ง สองสาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาพบกันอีกแล้ว
คือเราหนีกันไม่พ้นแล้ว
ไม่รู้ เป็นไรเหมือนกับปาท่องโก๋นะฮะแตมสตอรี่
จริงๆเราอยู่บ้านเดียวกันอ่ะเขารู้หมดแล้ว
ใช่
กับร้อยแปดไลฟ์นี่
อยู่บ้านเดียวกัน
เราอยู่ที่คอนโด
เราอยู่ที่
ยี่สิบห้า ชั้นครับ
ที่แม่ปูเป้เคยมาทรมานกุ๊กไก่อันนี้ถ้าใครจำได้ที่วิดีโอที่ช่องแม่ปูเป้นะครับ
ใช่ โยนลงมาจากตึกนะคะ
โยนจากตึกยี่สิบห้าชั้น วันนี้แม่ปูเป้ก็เลยท้าพี่เฟิร์นครับไม่ใช่ท้าธรรมดานะฮะท้ามาโยนและก็รับ
อ่ะโยนไม่พอต้องรับพี่เฟิร์นโยนแล้วพี่เฟิร์นก็ต้องรับ
เอ อ
รับ
เอ
อ่
อย่างเงี้ยเหรอ
อ
า
โยนแล้วก็ต้องรับได้ด้วยคือกติกาคือเนี่ย
โยน สุดอึด
พ่อจะโยนกุ๊กไก่ลงไปนะครับแล้วก็ให้แม่ปูเป้รับดูดีว่ารับได้ไหมแล้วก็ท้าพี่เฟิร์นกับพี่อิง
จากชั้นยี่สิบห้า อ่า
ให้โยนลงไปแล้วก็รับรับได้ไหมช่องไหนรับไม่ได้แพ้
แล้ว
กระโดดน้ำไหม
กระโดดน้ำ <laughs> กระโดดน้ำข้างหลังนี่เลย
เสื้อล่ะกลับไปทั้งเปียกๆเนี่ยเหรอ
แก้ผ้าไงก็แก้ผ้ากระโดดน้ำไงขึ้นมาแล้วก็ใส่เสื้อก็แห้งไง
เออ
โอเคปะ
สงสัยเราชนะแล้วว่า ให้คู่นี้แก้ผ้ากระโดดน้ำกัน
สถานที่ประลองของเรานะครับจะอยู่ตรงนี้มุมนี้เลย
ครับ อืม
เหมาะกับการมานั่งปาร์ตี้เนาะมันแบบว่า
คิดคิดว่ายังไงครับคิดว่าคิดว่าจะรับกันได้ไหมโยนสกุชชี่จากตึก ยี่สิบห้า ชั้นลงไปอ่ะ
รับได้
คนหนึ่งโยนอีกคนหนึ่งรับอ่ะคิดว่ารับได้ไหม
เราว่ารับได้
รับได้แน่นอน
เฮ้ยพ่อก็ว่ารับได้นะ
มันเหมือนโยนจากตึกชั้นเดียวแหละมันก็ตกลงมาเหมือนกัน
รับได้
เพราะว่าเพราะว่า
โอ้
มันน่าจะง่ายกว่าด้วยนะเพราะมันเห็นระยะในการตกอ่ะ
นี่มัน เออ เออเราอย่ามารอช้ากันเลยดีกว่าแม้ถ้ารับได้รับได้อย่างนี้เรามายอมโยนกันเลยดีกว่า
อ่า
เดี๋ยวขอให้ขอให้ดูมุมชะโงกไปก่อนว่าแบบ
อ๋อนิดนึงเหรอ
อ่า
จับกล้องดีๆนะ
ยืดไปเลยยืดไปเลยโอ
โอ้ย
้
เห็นป่ะเห็นป่ะ
เห็นเห็นเห็น
เออ
เดี๋ยวเราให้พี่อิง
เฮ้ยพี่เอาสกุชชี่ไปทำไมให้พี่โอ รู้สึกว่าไหม
แม่
ต้องขึ้นมาใหม่
แม่ปูเป้จะถือสกุชชี่ไปทำไม
มันวุ่นวายมากเลยนะคลิปช่วงนี้
อันนี้ อันนี้ต้องให้พ่อโยนแม่จะเอาลงไปทำไม
แล้วก็เอาขึ้นไปให้อีกรอบหนึ่งไปแล้ว มาค่ะ
อันนี้นะเดี๋ยวให้แม่ปูเป้ไปเตรียมรับข้างล่างแม่ปูเป้ซ้อมมือให้ดีนะโชคดีนะ
เฮ้ย
บ๊ายบาย
พ่อเอาใจช่วย
สบายมาก
เออ
แต่หนูคิดว่ายังไงมันน่าจะรับได้ง่ายๆเพราะว่ามันแบบอย่างเงี้ยเราเห็นรุ่มอย่างเงี้ย
นะ มันสโลว์เนอะจะหล่นจากตึก ยี่สิบห้าชั้นมันไม่ได้แบบว่ารวดเร็วมากนักหรอกเนอะมันแบบว่า
เนี่ยอย่างเงี้ย ใช่มันอย่างเงี้ยเห็นไหม
พอมีเวลาให้แบบว่าคิดอะว่าอยู่ตรงไหนอะนะ
ให้แบบเอออะไรอย่างเงี้ยมีเวลาเต้นด้วยเอออะไรอย่างเงี้ยมันพอได้
เออเอออันเนี้ยอย่างเงี้ยน้องเฟิร์นรับดิวึบอ่ะเห็นไหมอ่ะหล่น <laughs> ดีไม่ตกน้ำ
ปึ๊บ ไม่ได้
ตอนนี้นะครับ แม่ปูเป้กำลังลงมากับพี่อิงนะครับ เพื่อที่จะลงไปรอรับสกุชชี่ข้างล่างเออเออไม่ใช่ทางนี้เหรอครับผม
ไม่เอาผิดทาง ทางนี้ทางทางนั้นเป็นที่ปิ้งบาร์บีคิว
อ๋อ อ๋อ
อ่า
อ๋อ
แววมาแต่ลง
อันนี้เป็นห้องพนักงานครับครับ คือตอนนี้นะครับ นอกจากอากาศร้อนนะครับจะทำให้พวกเราฟันเฟือนกันหนักเลยครับตอนนี้
แค่ออกไม่ได้เลยอะ
ขอบคุณครับ ใจเย็นครับใจเย็นครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบห้า นะครับผม เราจะเดินลงบันไดไปถึงชั้นหนึ่ง
พอค่ะพอ
คืออยากจะบอกว่าเมื่อกี้นะ ตอนที่ถ่ายแบบว่าแค่นิดๆหน่อยๆนะ เหมือนจะเป็นลม มันแกว่งมันอะไรอย่างเงี้ย
มันเสียวไส้อ่ะ
โอ้ย
นี่เราทัดเราแล้วนะไป
ไปครับ
เรามาลองดูวิวก่อนไหมคะพี่โอ
เออ น้องเฟิร์นเพิ่งมาเป็นครั้งแรกนะครับเป็นไง
ใช่ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
เดี๋ยวไว้เรามานี่เรามาเล่นน้ำกันนี่ที่นี่สระว่ายน้ำลอยฟ้า
ว่ายน้ำกันที่นี่
พ่อนี่อยากจะถีบพี่เฟิร์นตกน้ำเลยฮะ
โอ้อยากขนาดนั้นเลยค่ะจริงๆเอาจริงๆหนูอยากให้ถีบแต่พวกหนูก็ร้อนอยู่เหมือนกัน เรามาดูบรรยากาศก่อนว่ามันสูงแค่ไหน เย้ คนนี้ใครวะ
เออมีคนอยู่ตรงนั้นหนึ่งคนนะฮะ
มีคนอยู่ตรงนี้หนึ่งคนเราเป้าหมายเรางี้ไหมเขากำลังยืนโทรศัพท์อยู่ใช่ไหมเราปล่อยให้โดนหัวเขาดีไหมพี่ ดูสิ ทำไมจะต้องมายืนโทรแต่ที่ฉันกำลังจะปล่อยสกุชชี่ด้วย
โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องติดต่อด้านบนด้วยนะครับว่า
ใช่
เราถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้ว โอ้โห
ว้า
แบกไปแล้วด้วย
ว ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับผม
อุ้ยดูข้างบนเหมือนมันยาวมากเลยอ่ะ
ใช่
มันก็อย่างนี้เนาะ
นี่ฮะ
ไหนอ่ะ นี่ไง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  แล้ว
อ๋อ
เขามากันแล้วค่ะ
มากันแล้วเหรอ
นี่ข้างล่างเขามากันแล้
นี่ ข้างล่างมากันแล้วนะครับแม่ปูเป้เตรียมตัวจะรับแล้วนะครับเดี๋ยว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 พ่อต้อง
ว อ่าเดี๋ยว พ่อ
ให้สัญญาณก่อนว่าจะปล่อย
ถ่าย อ่า
เดี๋ยวกันนะ
ที่จริงอันเนี้ยเหมือนพ่อโยเยปล่อยอึลงเนาะตึ้ม อุนจิอุนจิ
เดี๋ยวพ่อขอโทรหาแม่หน่อยเดี๋ยวให้สัญญาณก่อนว่าว่าเราจะปล่อยสกุชชี่ลงไปฮัลโหล เดี๋ยว เดี๋ยวให้สัญญาณนะแล้วก็แล้วก็เตรียมตัวรับนะ เดี๋ยวรับรับให้ได้นะ พี่อิงพี่อิง พี่อิงพร้อมยัง
พี่อิงพร้อมยัง
พร้อมแล้วนะครับ
เตรียมเลยนะ
เดี๋ยวนับ นับหนึ่งสองสามแล้วจะปล่อยแล้วนะ
ลมแรงด้วยอะ
เป้เป้รับให้ได้นะโอ้โหลมมันมาลมมันมาทางนี้
ลมมาเลยอะ
หนึ่งรับนะรับให้ได้นะหนึ่ง สองสาม
อยู่ไหนอะ
ไปไปไงไปไง พี่เฟิร์นสะใจ
ขำว่า
พี่เฟิร์นสะใจ
ขำว่าสกุชชี่อยู่ตรงเนี้ยแม่ปูเป้ไปรอตรงเนี้ย งงมากงงมากครับ
รับได้แล้ว มันเหมือนมันเหมือนจะไปทางโน้นน่ะ
มันปลิวครับพี่เป้มันเจอลม
เออ
มันเจอลมมันมันมันพลิกมันพลิกจากด้านเนี้ย
มันเหมือนจะไปทางนี้
ใช่แล้วมันฟลิปอย่างเงี้ยฟลิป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 
เฮ้ยมันมันต้องเกี่ยวกับหน้าตัดของสกุชชี่แน่เลยอ่ะเฮ้ยอย่างนี้ของพี่ของพี่เฟิร์นนี้
ใช่ มันคือแบบ น่าจะง่ายนะ
เป็นไง
ฮัลโหล เฮ้ยมันยากไก่หลอกเราอะเหมือนจะมาซ้ายแต่ถึงพื้นด้านขวา
ไก่ฉลบไก่ฉลบ
ไกลเหรอ
โดนไก่สับขาหลอกอย่างนี้ของพี่เฟิร์นน่าจะได้นะพี่เฟิร์นพี่เฟิร์นคิดว่าพี่เฟิร์นจะทำได้ไหมครับ
คือไอ้คนปล่อยอ่ะมันง่ายอยู่แล้วไงแต่ว่าของพี่อิงอ่ะแต่พี่อิงน่าจะรับได้เพราะว่าพี่อิงเนี่ยเขาชอบเล่นฟุตบอล
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เฟิร์นจะโยนไปให้พี่อิงรับใช่ไหม
เขา ค่อยๆปล่อยอะค่ะ
เออฮะเออฮะ
ปึ้ มอารมณ์แบบนี้
โอเคถ้าอยากจะดูวิดีโอที่พี่เฟิร์นปล่อยสกุชชี่มะม่วงชิ้นนี้นะครับไปติดตามที่ช่อง
ใช่ หนึ่งร้อยแปดไลฟ์ครั
โอเค
บ
วันนี้วันนี้พ่อขอบคุณพี่เฟิร์นมากเลยนะครับสวัสดีครับ
แชร์ขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะแม่รับไม่ได้นะพลาด
<laughs> มันยากครับมันยากมาก
ถือว่าพลาด เฮ้ยมันหลอกตามากอะ
คือเนี่ยฮะมองขึ้นไปจากข้างบนนะฮะ
มันมาตรงเนี้ยมันจะเข้ามือแล้วว่าแต่มันไปอยู่ตรงนู้นอยู่ดีไปไปโผล่ตรงนู้น
ตอนแรก ใช่ไหม เออ เอออ๋อไม่เป็นไรครับถือว่าเราเต็ม่ที่แล้วนะครับผม
อา ใช่ค่ะทีนี้แม่พลาดไปแล้วอยากรู้หรือเปล่าว่าพี่อิงกับพี่เฟิร์นโยนรับกันได้ไหมนะต้องไปดูที่ช่องหนึ่งร้อยแปด
ครับ ครับ
Life ค่ะ อ่า
อืมอ่ะโยนกันไปแล้วนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปิดคลิปนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไปเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับผม
ใช่ ต้องไปดูต้องไปดูแม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้พ่อโยเยนะคะน้องเฌอแตมที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe ช่องหนึ่งร้อยแปด Life แบบ TamStory นะคะวันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ